ครับผม
สวัสดีครับ
ปังคักปังแน่ แตกคักแตกแน่เนาะ
แตกสามตัวบน สองตัวล่างอีกเนาะ
ครับผม ได้ลอตเตอรี่สามตัวท้ายนะครับผม
รางวัลที่หนึ่ง สามตัวท้ายก็ได้
ใช่ ได้ลอตเตอรี่สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง 10 ใบ
10 ใบ
10 ใบ
เป็นเลขคำนวณผม มันได้ ผมคำนวณออกมาได้ 196 ผมก็ไปหยิบลอตเตอรี่มาเสี่ยง
มาเสี่ยงว่าเลขเข้าบ่นะ ความหมาย
สามตัวท้าย 10 ใบ
แม่น
ใบละ
196 ใช่ไหม
196
ใบละ 4,000
40 เป็น
แม่นบ่
40
ครับผม
คูณเอาเด้อพี่น้อง
นั่นนะครับผม
ส่วน
ส่วนต่างอีก
ส่วนต่างอีกนะครับผม
โอ้โห
แล้วก็คนละส่วนกับเจ๊ดำ
คนละส่วน เพราะผัวกับเมีย
ของใครของมัน
คู่นี้จะซื้อไม่เหมือนกันนะครับผม ต่างคนต่างซื้อ
ปัดโทษ
มีสถิติงวดที่ผ่านมาให้ดูไหมคะพี่บ่าว
มีครับผม
หลายๆช่อง
นี่นะครับผม งวดที่แล้ว
แม่นอีหลี
16 นี่เลขคำนวณผมงวดที่แล้วก็
ใช่ แม่น ใบนี้แหละ
ปล่อย
เลขคำนวณเล่าอีหลีนะ
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะ
916
ครับผม
แต่ว่าพี่บ่าวไปหยิบลอตเตอรี่ได้ 196
ใช่ 196
มันหา 916 บ่มี
แม่น เลยเอา 196 มา
ก็เลยถืกซ้ำ
ถืกซ้ำ
เมื่อนั้นก็ไปเห็นลอตเตอรี่ เห็นเลขทะเบียนรถเจ้าของ ก็ถืกสามตัว
นี่
ยอมรับ
นั่นล่ะ คนดวงเฮงซื้อจังได๋ก็ถูก
ก็งวดนั้นก็เหมือนงวดนั้นที่ไปวัดสามณีที่ไปเจอพ่อยา พ่อยาบอกว่า ไอ้บ่าวมาซื้อลอตเตอรี่นะ ผมก็ไปหยิบนะ ได้มาอีกสองใบ ไอ้ 584 สามตัวท้าย
แม่น
แม่ ซื้อนำกัน
ซื้อนำกัน อันนั้นพ่อยาเรียกนะ แต่จะไม่ซื้อแล้วงวดนั้น
นี่คือสถิติงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้อง
ครับผม
บ่ทันได้แม่นงวดนี้
งวดนี้ก็สูตรคำนวณก็ทำไว้เสร็จแล้วนะครับผม
ค่ะ
เผื่อใครได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ก็จะปล่อยให้ก่อน แล้วก็พี่บ่าวฝันดีก็จะมาบอกต่อ FC อีกทีนึงนะครับผม
พี่บ่าวยังไม่ฝันเหรอคะ
อันนี้เป็นสูตรคำนวณของพี่บ่าวนะครับ ที่ต่องวดยังไม่ฝันนะครับ
แล้วยังไม่ได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
ยังไม่ได้หยิบจับลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ยังไม่วางขาย
เพราะว่าพี่บ่าวนี่ต้องคำนวณเลขออกปุ๊บ คำนวณปั๊บ แล้วก็ต้องไปหยิบลอตเตอรี่มาเสี่ยงมาฝัน
มาเสี่ยงครับผม มาฝัน
จะได้มั่นใจแล้วจะรีบไปเอามาอีก
แต่ว่าหยิบมาแล้ว สมมติว่าหยิบใบนี้มาแล้ว ถ้าฝันดีก็ไปหยิบซ้ำ
อ๋อ
คือไปเอาซ้ำนะครับผม
ก็แสดงว่าฝันดีตอนนี้ค่อยไปซ้ำได้ตั้ง 10 ใบ
ครับผม ตอนแรกก็หยิบมาสองใบว่าสามใบ ผมไปหยิบมาจากในอุดร แล้วก็พอฝันดีผมก็ไปซ้ำนะครับผม
แต่เรายังบอกอยู่ค่ะ เราฝันเห็นพญานาคเราสิถืกเลข
เออ แม่นอีหลี
ผมก็บอกอยู่ ถ้าผมฝันเห็นพญานาค ผมจะถูกเลข แต่ถ้าฝันไปอย่างอื่น ส่วนมากไม่ค่อยถูกนะครับผม
ถ้าฝันเห็นพญานาคทีไรเนี่ยยังไงก็ถูก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหน
ใช่ ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับผม
ก็คือนี่ละไปหยิบลอตเตอรี่ ขนาดสูตรคำนวณมันออกมา 916
ครับผม
ยังไปหยิบได้ 196
ใช่ ลอตเตอรี่
เลขท้ายสามตัว
พญานาคซอย ซอยคัก
เพราะว่าไปหาอยู่แผงลอตเตอรี่มันบ่มี 916 มันบ่ค่ะ
ใช่ครับผม วันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมสูตรคำนวณก็ หางเดียว ฟันมาหางเดียวเลยนะครับผม
เว้าสะก้อนตัวใดหางเดียว
835
เท่านี้
ครับผม
โอ้
ล่าง75
เพราะพี่บ่าวจะไม่ให้เยอะ
เท่านี้พี่น้อง
ของพี่บ่าวก็นี่นะ
สูตรคำนวณสูตรคำนวณ 835 ล่าง75
หลายๆสูตร สามสูตรใช่ไหมคะพี่บ่าว
สามสูตรไอ้สูตรนี้นี่ก็ลงเหมือนเดิมอีกตอนคำนวณมาสามสูตรก็ลงเหมือนเดิมนะครับผม
ครับ
มันชนกันเลขอะไรคะพี่
เลขมันชนกัน83ชนกันเยอะ
อัน
80 80กับ50 ก็มันชนกันสองสูตรเลยเอาลงไว้ด้วยนะครับผม
ค่ะ
ครับ แต่ว่าตัวกันออกมาเด็ดๆคือ835กับตัวใดก็ล่าง
ล่าง75
ล่าง 75
75
อันนี้เป็นตัวที่มันชนกันเยอะแต่ตัวที่มักก็คือ835กับ83กับ85ถ้าเป็นสองตัวนะครับผม
ถ้าเป็นเลขที่พี่บ่าวมักชอบ
อืม
ครับผม
พิเศษ
นี่ก็จะไปหยิบจับลอตเตอรี่พวกนี้นะครับผม835นี่นะครับผม
ค่อยตามความฝันพี่บ่าวอีกเนาะ
ใช่ครับผม
แต่ว่าสูตรคำนวณนี้ได้ออกมาตามนี้
ตามนี้
คัดให้เน้นๆแล้ว
ครับผมตัวที่เน้นก็คือตัวที่ขีดเส้นใต้นะครับผม
ค่ะ แต่ว่าสามตัวพี่บ่าวให้เม็ดเดียวตลอดเนาะ
ครับผม
แล้วก็ไปสลับเอา
ไปสลับเอานะครับผม
เป็นตัวเลขที่คำนวณยังไม่ได้ฝันนะคะเพราะว่า
ยังไม่ได้ฝันนะครับผมเป็นเลขคำนวณ
ถ้าจะฝันต้องไปหยิบลอตเตอรี่มาก่อนใช่ไหมคะพี่บ่าว
ต้อง ให้ได้หยิบลอตเตอรี่มาก่อนแล้วก็เอามาถึงก็ จะตั้งไว้ที่หน้ารถแล้วก็จะอธิษฐานเพราะที่หน้ารถพี่บ่าวก็จะมีพระมีปู่พญานาคอะไรพี่บ่าวตั้งไว้หน้ารถก็ฝันว่าถ้าจะให้
ค่ะ
เลขออกตัวนี้ก็ขอให้ฝันดี
แล้วก็ถ้าพี่บ่าวฝันเห็นพญานาคว่าก่อนที่พี่บ่าวฝันเห็นพญานาคเนาะแล้วบอกว่าถ้าพี่บ่าวฝันเห็นเมื่อไหร่คือถูกหวย
ครับผม ครับผม
ตลอดทุกงวด
ใช่ทุกงวด
พูดเลยว่าทุกงวด
ทุกงวดแต่ก่อนเห็นพญานาคงวดก่อนโน้นที่หยุดทำช่อง YouTube ไปเนี่ยยังบอกกับเจ๊ดำเลยตอนเช้าเนี่ยขี่ซาเล้งกันไปขายของบอกเจ๊ดำบอกว่าไปซื้อเน่812งวดนั้นที่ว่าออก812นะ
ค่ะ
ก็โทรมาซื้อถูกนะครับ3ตัวตรงเจ๊ดำถามว่าฝันยังไงผมบอกว่าฝันเห็นหนองน้ำใหญ่พญานาคอยู่ในหนองน้ำถูกเจ้ยในตอนเย็นนะครับผม
ค่ะ และที่ฝันว่าเบิกทรัพย์พาลงไปเอาสมบัติก็ถูก
ไปเอาก็ถูกทั้งบนทั้งล่างแต่พองวดก่อนนั้นที่หลุดก็
เอาเพิ่งแปด
ไม่ได้ฝันเห็นพญานาคฝันเห็นแต่ผี
เด้
แล้วก็งวดที่ผ่านมาล่าสุดงวดวันที่17ที่ผ่านมาก็ว่าได้ลงไปในหนองน้ำเนี่ย
นี่ หนองน้ำหนองลงนี่กับปู่พา
ในหนองลงเนี่ย
อืม
ลงไปเอาสมบัติ
พี่บ่าว
ถูกอีก
ก็มั่นใจว่า
ผมมั่นใจว่าถ้าพี่บ่าวฝันเห็นพญานาคนี่คืองวดนั้นถูกแน่นะครับผม FC
จะถือว่าถือลอตเตอรี่เลขท้าย
3 ตัว
196
196
10 ใบ
10 ใบ
10 ใบ
แล้วก็ส่วนต่าง แล้วก็61อีกใช่ไหมตัด 2ตัว
ครับผม 61 อีก
ถูกยกครัว
ถูกยกครัว
ถูกยกครัวจริงๆด้วย
ทั้งลูกสาวทั้ง เมียทั้งเจ๊ดำเนาะทั้งพี่บ่าว
ครับผม ครับ แต่ผมเสียดายของเจ๊ดำนั่นแหละครับผมไม่ได้เขียน3ตัวตรงใน FC เพราะว่าเราไปเจาะแต่ว่าที่ตัว
มีแต่พูด
มันเป็นป้ายขาวเนาะไม่ใช่ป้ายแดง
อืม
อยากได้สีแดง
ใช่เราก็เอาว่าแดงจึงคึงนะครับผม
ก็เลยเอาแต่797แล้ว
ใช่
แต่ก็พูดอยู่
ไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้คือสูตรของพี่บ่าวเนาะสูตรคำนวณ
ใช่ ครับผม
มีตัวไหนบ้างนะคะพี่บ่าว
นี่นะครับผม
3ตัว
835 2ตัว ล่าง75ตัดออกมาขยายออกมา
อันนั้นข้างล่างขยายให้
อ่ะ แล้ว80กับ50 มายังไง
มันอยู่ในสูตรคำนวณนะครับผมมันถ้าเป็นเลขดับพี่บ่าวก็จะตัดออกแต่80กับ 50มันอยู่ในสูตรคำนวณที่คำนวณได้ออกมา
อืม
เออเล
เลยไม่ตัดออก
อืม
ขดับพี่บ่าวก็ดับเอาอยู่
ดับ
วันนี้มีดับไหมให้ไหมคะ
มีนะครับผมจะอยู่ในใบอยู่ในคำนวณนะครับผมจะตัดออกไปแล้ว
ได้คำนวณบ่
ดับเอาอยู่
ดับเอาอยู่ว่าที่แล้วก็ดับเอาอยู่นะครับผม
พี่บ่าวให้ดับด้วยงวดที่แล้ว
เด่นก็เอาอยู่
ใช่ หมดแล้วให้ดับก็เอาอยู่ บอกแล้วยังไงก็ไม่มา
อืม
ยกไปทั้งถุงเลยเจ๊ดำ นี่นะครับผมที่คำนวณออกมา นี่ที่คำนวณออกมา
โอ้ สูตรคำนวณ
อันนี้ไม่หวงใช่ไหมพี่
อ๋อ
ไม่หวง
บ่าวให้ดูเลย
ให้ดูเลยไม่
ค่ะ
อ๋อ 33 30 88นี่ก็คือตัดออก
หวง ตัดออก ที่ตัวตัดออกคือเลขดับเพราะพี่บ่าวก็จะมีตำราดูอยู่ที่อาจารย์
อ๋อ
อืม
ให้มา
ค่ะ
อ๋อ33 30 88นี่ก็คือตีไปดับไปเลย
ใช่ก็ถ้าคำนวณพี่บ่าวก็คำนวณได้เนี่ยเลข6ตัวเนี้ยเอามาจับกัน จับใส่
อืม
ค่ะ
ก็จะจับขึ้นมาแบบนี้ ก็จะได้835เหมือนว่าที่แล้วก็จับขึ้นมาแบบนี้ก็จะได้
ค่ะ
ไอ้916นั่นแหละครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวนี่ดับ
ค่ะ อันนี้คือที่มาของ835เนาะ
ครับผมที่มาของ835
ค่ะ
สูตรนี้ไม่หวงนะครับผม
อันนี้คือ ดับมีตัวไหนบ้างถ้า
3 3 3 8 8 3 0
นี่ก็คือดับได้เลย
ดับได้เลย
ดับเอาอยู่เด้อพี่น้องดับ เขียนเลขดับ
งวดที่แล้วก็เอาอยู่นะครับผมนี่สุดงวดที่แล้ว
ดับ
อยู่
มี33กับ88ใช่ไหม
ครับผม
88
นี่ไงดับ64 44 11 41
อืม แล้วก็
งวด
งวดที่
อะไร
ที่แล้ว
ผ่านมา
บ่าว
ดับบน
อ่ะ ดับค่ะ
ดับบน
อันนี้ดับบนอย่างเดียวใช่ไหมพี่บ่าว
อย่างเดียว แต่พี่บ่าวก็ย้ำนะว่าดับพี่บ่าวไม่ได้ดับกองฉลาก ดับ33 30 88
กับ33 30 88
ครับผม สามคู่
สามคู่ ผู้ใดคิดสิซื้อ
ขอชุดลงทุนเลยค่ะพี่บ่าว
ถ้าลงทุนต้องชุดนี้นะครับผม
โอ้นี่ ให้ดูตัวเน้นเลยที่วงกลมให้
ครับผม
นี่เนาะพี่บ่าวเนาะ
นี่นะครับผมตัวเน้น
เด่นเน้น75เลยเนาะส่งวงกลมตัวเดียวคู่เดียว
วงกลมนี้ล่าง 75นะครับผม
ล่างค่ะเอาพิเศษเนาะมันเป็นล่างมาปนอยู่หมู่
ใช่ จะเขียนไว้แล้วว่าล่างนะครับผม
75 ล่าง
แต่ตัวที่ขีดเส้นใต้คือ83 85แล้วก็835ตัวเน้น
ค่ะ
75นั้นล่างนะครับผม
เออครับแม่